สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะครูตานะคะจะมาแชร์แนะนำนะคะเกี่ยวกับการสัมภาษณ์งานเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เนื้อหาเนี้ยที่ครูตาเอามามาแชร์ให้กับคุณนะคะมันก็เป็นหนึ่งในเนื้อหาที่ครูตาน่ะเทรนนักเรียนหลายคนนะคะให้ได้งานทำไปหลายท่านแล้วนะคะครูตาก็เลยอยากจะเอามาแนะนำให้กับพวกคุณนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่า ช่วงนี้กระแสตกงานเนี่ยมันมีค่อนข้างมาก การที่เราอ่ะมีองค์ความรู้ในเรื่องของภาษาอังกฤษไว้บ้างอะค่ะ มันก็จะทำให้เราอ่ะได้งานที่เราอยากได้ ข้อดีของการที่พูดภาษาอังกฤษได้นะ เออคือคุณเลือกงานได้ ไม่ใช่งานเลือกคุณนะ คุณเลือกงานได้ ไปสัมภาษณ์งานเนี่ย เราอ่ะจะ เจอคำถามนะคะ แน่นอนคุณไปสัมภาษณ์งานเนี่ยคำแรกที่เขาต้องถามคุณเลยก็คือ how are you นะคะ how are you hello how are you how are you doing นะคะ ก็ให้เราตอบธรรมดานะ ไม่ต้อง I'm fine thank you and you นะคะ ผิด ไม่ต้องทำให้เราพูดแบบว่า I'm fine thank you นะ I'm fine how about you นะคะ I'm fine how about you นะคะ หรือว่า I'm okay I'm good นะคะ หรือไม่ก็ถ้าพูดแบบปากหวานหน่อยก็แบบว่า oh yeah it's it's my wonderful day that I have interview here ก็คือมันช่างดีเหลือเกินที่ฉันนะมีการสัมภาษณ์งานที่นี่คำถามต่อมาเนี่ย เอช อาร์ ที่อยากจะถามคุณนะคะ นั่นก็คือ how is difficult to find here นะคะ ก็หมายความว่าหาที่นี่ยากไหมนะคะ คุณหาที่นี่ยากไหมนะคะ ก็ให้ตอบแบบ positive thinking นะคะ It easy to find here นะคะ ก็คือหาไม่ยากเลยนะคะ ต่อมานะคะคำถามที่คุณจะได้เจอคำถามที่สามนะคำถามที่สามก็คือ what attract you to apply the job นะคะ What attract you to apply the job นะคะ อะไรที่ทำให้คุณเนี่ยดึงดูดในการสมัครงานเนี่ย attract คือการดึงดูดถูกไหมนะคะอะไรดึงดูดคุณให้มาสมัครงานที่นี่ ให้ตอบประมาณนี้ว่า I am I am A I M แปลว่ามุ่งมั่น นะคะ มุ่งมั่นหรือแบบตั้งใจนะคะ ไม่ใช่ A M นะ เออเสียงมันออกเสียงคล้ายกันนะคะ แต่ว่า คนละความหมายนะคะ I aim to get high opportunity and value experiences in this career. I think I deserve in this position นะคะ ก็คือ ฉันมุ่งหวังที่จะเหมือนได้รับโอกาส ที่ดีอะนะคะ แล้วก็ประสบการณ์อันล้ำค่าเนี่ยในหน้าที่การงานนี้นะคะ แล้วฉันคิดว่าฉันเหมาะสม กับตำแหน่งนี้นะคะ ฉันเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ คุณดูนะ เวลาเราพูดคำว่า I deserve in the position คือเราเชื่อไปแล้ว เรา believe ไปแล้วว่าเราเหมาะสมอันนี้ค่ะ มันเป็นการเพิ่มความมั่นใจอย่างหนึ่งว่าคุณได้งานนี้แน่ๆ คุณอย่าไปสัมภาษณ์งานประมาณว่าแบบ เขาเลือกใครก็ได้ หรือคุณเป็นแค่ตัวเลือกหนึ่งของเขา ไม่ได้ คุณไปสัมภาษณ์งานคุณต้อง take state อะค่ะ คือยึดมั่นเลยว่าเนี่ยงานเนี้ยเป็นของฉัน ครูตาลทำทุกครั้งเวลาไปสัมภาษณ์งานล่าสุดที่ครูตาลได้ได้งานนะคะตำแหน่งล่าสุดที่แบบลาออกจากงานนะ ก่อนลาออกจากงานนะ ก็คือตำแหน่งผู้ช่วยเออไม่ใช่ผู้ช่วย ผู้จัดการ บริบริการลูกค้าและ ผู้ช่วยผู้บริหาร คือทำทำสองสองตำแหน่งควบนะคะ วิธีการตอบก็คือแบบนี้ก็คือมั่นใจไปเลยว่าฉันเนี่ย คือคนที่คู่ควรกับตำแหน่งที่ที่สุดนะคะ ไม่มีใครอื่น โอเคไหมใจคุณก็ต้องเชื่อด้วยนะว่าเนี่ยงานเนี้ยฉันต้องได้คือ seize opportunity ภาษาอังกฤษเขาเรียก seize นะ S E I Z E นะคะ seize ที่แปลว่ายึดอะแล้วก็ opportunity ก็คือโอกาสนะคะ ก็คือ seize opportunity นะคะ ก็คือยึดโอกาสไว้เลยว่าเนี่ยของฉัน นะคะนะก็ให้เราใช้คำว่า I think I deserve in the position ก็ฉันเหมาะสมที่ฉันจะได้ตำแหน่งนี้นะคะ ให้เชื่อแบบนั้นไปเลย นะ ต่อมานะคำถามเขาก็อาจจะถามคุณนะคะว่าเนี่ย คุณทำงานที่นั่นมาก็นานแล้วเนี่ย เอ่อเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Do you have many experiences from your current position? How about it? นะคะ Do you have many experiences from your current position? How about it? นะคะ เป็นยังไงคำตอบของครูตาลนะคำตอบของครูตาล I got the opportunity นะคะ I got many opportunity to work there since I just graduated from the university. I determined to work in this position because I found I love this career and I would like to learn all of things to achieve the goal นะคะ ก็คือฉันได้รับประสบการณ์มากมายตั้งแต่ที่ฉันเรียนจบนะในการทำงานที่เนี้ยนะคะ แล้วฉันก็มุ่งหวังว่าจะทำงานในตำแหน่งเนี้ยเพราะว่าฉันอะ ตกหลุมรักในอาชีพนี้นะคะ แล้วก็ฉันก็อยากที่จะเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้มันสำเร็จตามเป้าหมาย อันนี้เป็นวิธีการตอบที่เราอะเราเปลี่ยนงานสมมติคุณกำลังเปลี่ยนงานนะคะ คุณห้ามแบบรู้สึกไม่ดีกับบริษัทเก่า มันไม่โอเค มันมันเหมือนคุณแบบ หนีเอาตัวรอดอะไรบางอย่างถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการตอบก็คือคุณก็ gratitude ค่ะ กตัญญูต่อต่อสิ่งที่เราได้รับขอบคุณนะคะ พูดในเชิงขอบคุณบริษัทเก่าที่ให้โอกาสมา แต่ด้วยความที่คุณอะอยากเติบโตนะอยากประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้ แล้วก็อยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณ ประโยคนี้อันนี้ไฮไลท์ Could you tell me what is your strength นะคะ จุดแข็งของคุณคืออะไร อันแรกนะคะ อันแรกก็คือ I am optimistic ฉันเป็นคนมีความคิดแง่บวก หรือเราจะพูดว่า I am easy going ค่ะเป็นคนเข้ากับคนได้ง่าย I am trustworthy I am trustworthy นะคะ ก็คือฉันพึ่งพาได้ I am good at solving problem นะคะ ฉันแก้ปัญหาได้ดีนะคะ ต่อมา I am good at communicating well ก็คือฉันสื่อสารได้ดีนะคะ เวลาเราไปทำงานบริษัทองค์กรต่างชาตินะคะ ไม่ใช่แค่พูดภาษาอังกฤษได้นะ แต่เราต้องเรียนรู้เรื่องของวัฒนธรรมข้ามชาติด้วยต่อไปนะ What's your weakness คือเวลาเราไปสัมภาษณ์งานนะคะ เวลาเราพูดคำว่าจุดอ่อนของคุณคืออะไรอ่ะ มันไม่ได้หมายความว่าให้เราพูดจุดอ่อนของเราจริงๆ นั่นหมายถึงว่าหนึ่งฉันขี้เกียจโอ้ไม่ใช่นะจ๊ะ เป็น personal info ที่แบบไม่มีผลประโยชน์ต่อองค์กรถูกไหม และเราอะไปสัมภาษณ์งานเราต้องการที่จะต้องโชว์ศักยภาพของเรานะคะ เพื่อให้องค์กรเห็นว่าเรามีประโยชน์ต่อเขาถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยให้ตัดออกไปเลยนะคะ ห้ามพูด การพูดว่าฉัน weakness หรือมีข้อจุดด้อยอะไรนั้นเนี่ยต้องอยู่ในแดนบวก ให้เราตอบแบบ positive อะมาแล้วก็มาปิดหน่อย เช่น มีมากเกินไปหรือมีน้อยเกินไป เหตุผลของคุณตาลเองนะคะ ให้ใช้คำว่า I am hardworking person ฉันเป็นคนทำงานหนัก ขยันทำงานมากนะคะ uh, sometimes I work overtime บางครั้งเนี่ยฉันทำงานเกินเวลาอ่ะคุณฟังแล้วคุณก็ยังรู้สึกว่าเออมันก็รับได้นี่มันก็ไม่ใช่ข้อเสียนะนะคะ แต่อันนี้คุณตาลมีเหตุผลว่า that's not good for health that's not good for health มันไม่ดีต่อสุขภาพเลยนะคะ I have to manage time and balance life นะคะ ฉันควรที่จะยังไงรักษาก็คือจัดการเวลาแล้วก็balance ชีวิตนะคะ สร้างสมดุลกับชีวิตนะคะ uh, I should do work hard play hard นะคะ ฉันควรที่จะไปทำงานให้หนักแล้วก็อดต้องไปเล่นด้วยไปเที่ยวเตะๆบ้างด้วยนะคะ อย่างเงี้ยก็คือเป็นวิธีการตอบแบบแบบโอเค คือเป็น weakness นะคะ ก็คือโอเคทำงานหนักมากเกินไปเนี่ยมันไม่มีมันไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ มันไม่ดีต่อการทำงานในระยะยาวนะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อด้อย ต่อมาอีกคำถามหนึ่งคำถามนี้ก็ไฮไลท์คำถามนี้แบบไปที่ไหนก็ต้องถามอะนั่นก็คือ what is your plan for five year อ่าแผนการของคุณในอนาคตข้างหน้าคืออะไรนะคะ What is your plan for five year วิธีการตอบนะคะ ให้เราตอบแบบนี้ค่ะว่า I plan for five year in this position.
Is to improve my skill set and achieve my every project that I got นะคะ ก็คือฉันเนี่ยวางแผนไว้เนี่ยห้าปีเนี่ย ฉันอยากที่จะปรับปรุงทักษะของตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ ประสบความสำเร็จทุกเป้าหมายทุกโครงการที่ฉันได้รับมอบหมายมา อันนี้ก็คือ dialogue ของการไปสัมภาษณ์งานนะคะ นักเรียนครูหลายคนนะคะ ได้งานทำไปแล้ว เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าคุณก็ต้องได้งานทำเหมือนกัน หวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ แล้วก็ครูหวังว่าคุณจะได้งานทำที่ดี แล้วก็โชคดีในหน้าที่การงานค่ะ ยังไงขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ